ครับผมนายสมนึกธนเดชากุล นายกเทศมนตรีนครนนทบุรี วันนี้ได้รับ เป็นตัวแทนของพี่น้อง ชาวท้องถิ่น ที่จะมาพูด ถึงความรู้สึก ของการจากไป ของท่านชาญชัย สุนทรภักดิ์หรือท่านเรียกกันติดปากในหมู่พวกเราว่าท่านออส ผมเองนั้นรู้จักกับท่านมาประมาณ30 ปี ตั้งแต่ท่านอยู่ กรมการปกครอง จนกระทั่งท่านไปเป็น นายอำเภอ ที่ปราจีนบุรี แล้วก็กลับมา เป็นผู้อำนวยการกองราชการส่วนท้องถิ่น เป็น รองผู้ราชการจังหวัด กราบนมัสการพระคุณเจ้า ครับท่านเป็น รองผู้ว่าการจังหวัด เป็นผู้ราชการจังหวัด ทั้งจังหวัดสุราษฎร์ธานีจังหวัดภูเก็ต จังหวัดนนทบุรี และเป็น อธิบดีกรมการปกครองตำแหน่งสุดท้ายแล้วก็เคยเป็นสมาชิกวุฒิสภา ซึ่งในส่วนนี้ กับผมเองนั้นชื่นชมในตัว ท่านชาญชัยเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งสมัยท่าน เป็นผู้อำนวยการกองราชการส่วนท้องถิ่น เราจะเห็นได้ว่า พี่น้องชาวท้องถิ่นทั่วประเทศ ให้ความเคารพให้ความนับถือ ในตัวของท่านชาญชัยเพราะถือท่านเป็นแบบอย่างของนักปกครอง ที่มี คุณธรรม มีจริยธรรม มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ในการที่จะปกครองดูแลลูกน้องด้วยความเอื้ออาทรมาตลอด ซึ่งในส่วนนี้นะครับ นอกจากนั้นท่านยังได้ย้ายมาเป็นผู้ว่าการจังหวัดนนทบุรีนะครับซึ่งในส่วนนี้เองจะเห็นได้ว่าพี่น้องชาวนนทบุรีนั้น ให้ความเคารพรัก ในตัวของท่าน ชาญชัยเป็นอย่างมากเพราะท่านมีความเป็นกันเองดูแลทุกสุขพี่น้องประชาชนอย่างทั่วถึง ท่านเองทำงานถึงสองหน้าที่ตอนช่วงเป็นผู้ว่าการจังหวัดนนทบุรีนั้นถึงแม้ท่านจะไม่มีครอบครัว แต่ท่านก็ยังเป็นนายกเหล่ากาชาดไปในตัว ซึ่งในส่วนนี้เองพวกเราชาวนนทบุรีนั้น จะพูดกันอยู่เสมอว่า นอกจากท่านเป็นผู้ว่าการจังหวัดแล้ว ท่านก็ยังได้เป็นนายกเหล่ากาชาดไปในตัวด้วย ซึ่งในส่วนนี้นะครับ พวกเราชาวนนทบุรีนั้น มีความชื่นชมในตัวของท่านเป็นอย่างยิ่ง จากการที่ท่าน จากการที่ ท่านได้ ดูแลทุกสุขพี่น้องประชาชนสร้างความเจริญให้กับท้องถิ่นสร้างระเบียบวินัยของการปกครองรูปแบบของท้องถิ่นในส่วนนี้ เราจะเห็นได้ว่า ท่านนั้นเป็นแบบอย่างของนักปกครองที่ดีที่ยอดเยี่ยม ซึ่งผมเชื่อเหลือเกินว่าข้าราชการในกระทรวงมหาดไทยนั้นก็จะต้องเลียนแบบอย่างท่านเพื่อที่จะให้ เกิดความปกติและความผาสุกกับพี่น้องประชาชนโดยทั่วไป ซึ่งในส่วนนี้นะครับ ช่วงของ วันที่2ของเดือนพฤศจิกายนนะครับเมื่อ3 วัน 4 วันที่ผ่านมา ผมเองได้รับโทรศัพท์ ช่วงประมาณสัก3 ทุ่ม ว่าท่านออสได้เสียแล้วผมตกใจอย่างยิ่งว่าเป็นไปได้ไงทุกครั้ง ท่านยังนำก่อนที่ประมาณสัก6 โมงเย็น ท่านออสนี่ก็ยังได้นำของมามอบให้กับคุณป้าพวงบุญยวัฒน์นะครับคุณป้าพวงก็โทรศัพท์ไปคุยกับท่านออสขอบคุณท่านออสช่วงประมาณสัก6 โมงครึ่ง นะครับช่วงประมาณเวลา 21 นาฬิกาผมก็ได้รับข่าว การจากไปของท่านชาญชัยสุนทรพัฒน์ ซึ่งการจากไปของท่านชาญชัยนั้นก็ได้สร้างความเศร้าโศกเสียใจ ให้กับในหมู่ญาติมิตร เพื่อนฝูงและโดยเฉพาะยิ่งพี่น้องประชาชนชาวนนทบุรี จะเห็นได้จากวันที่3ช่วงของการรดน้ำศพนั้น ศาลาเนืองแน่นไปด้วยผู้คนชาวนนทบุรีที่ได้มาไว้อาลัยกับท่านในครั้งนี้ ครับ ผมเองนั้นนะครับก็ต้องขอ ให้บุญกุศลนะครับที่ท่านชาญชัยสุนทรพัฒน์ได้สร้างสมไว้จงได้ ดลบันดาลให้ดวงวิญญาณของท่านนั้นไปสู่สุคติสัมปรายภพนะครับและเพื่อเป็นการสดุดี ของคุณงามความดีของท่านชาญชัยที่ได้สร้างสมไว้ ผมให้ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับได้โปรดยืนขึ้นเพื่อเป็นการไว้อาลัยให้กับดวงวิญญาณของท่านชาญชัย สุนทรพัฒน์ในครั้งนี้ด้วยครับ